ก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากเครดิต เพจผู้แปลพิฟฟอรี่ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานทางเพจด้วยนะคะ
อี พี ที่สี่สิบเอ็ด ฟึบ แค่นี้เหรอคะ อืม แน่นอน ใช้เวลาแค่สิบวิก็สามารถแฮ็กมือถือได้แล้ว สำหรับฉันมันง่ายมาก
คุณลิ่ว ถึงฉันจะไม่รู้เหตุผลที่คุณช่วยฉัน แต่ฉันก็ขอบคุณคุณมากจริงๆ
เรื่องเล็กน้อยนะ และฉันยังมีลางสังหรณ์ว่าเราจะได้เจอกันอีก อีกอย่างคนที่เธอต้องขอบคุณไม่ใช่ฉัน ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไปขอบคุณเขาด้วย ไปละนะ พักผ่อนเยอะๆด้วยล่ะ
หรือว่าจะมีคนขอร้องลิ่วฮ่าวเซียนให้ช่วยฉัน ก็ว่าทำไมถึงคิดราคาถูกจัง <coughs> แต่ แต่ไม่คิดเลยว่าแฮกเกอร์ชื่อดังจะยอมช่วยฉัน สวรรค์มีตา อินอี้หมิง เจียงเสี่ยวเย่ พวกแกไม่มีทางจะได้มีความสุขอีกต่อไป
เวลาสี่ทุ่ม เฮ้ย หานายตั้งนาน ที่แท้ก็มานั่งแช่น้ำสบายๆอยู่คนเดียวนี่เอง ฉันไปหาแม่สาวน้อยนั่นมาแล้ว ภารกิจก็เรียบร้อยแล้ว นายจะตอบแทนฉันยังไงนะ เธอขอให้นายช่วยอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่ขอให้ทำข้อตกลงเล็กๆน้อยๆกับสาวน้อยน่ารักก็เท่านั้น ให้นายเที่ยวทั่วประเทศฟรีสามเดือน พูดให้ตรงประเด็นด้วย
เออ สุดท้ายเป็นนายที่เข้าใจฉันที่สุด ความจริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรหรอก สาวน้อยนั่นให้ฉันทำเครื่องดักฟังในโทรศัพท์ก็แค่นั้นน่ะ
ฉันไม่ได้เรียกราคาสูงนักนะ แค่ร้อยหนึ่งเอง แก้วที่ฉันไว้ใช้ดื่มน้ำน่ะยังแพงกว่านี้อีก หึ เครื่องดักฟัง ยายนั่นจัดการหลินเจ๋อในงานมั่นแล้ว คงคิดจะใช้กับพ่อของเธอที่เจ้าชู้สินะ ฮึ ยิ่งฟังก็ยิ่งน่าสนใจกว่าเดิม อะแฮม ไม่ว่านายจะมโนคิดอะไรอยู่ ฉันก็ขอแทรกหน่อยละกัน สาวน้อยของนายน่ะไม่สบายแต่เธอก็ยังมาหาฉัน หึ ฉันว่าเธอน่าจะเป็นไข้นะ ฟึบ นี่ใจเย็นๆก่อน ฉันเห็นเธอไม่ค่อยสบาย ฉันเลยคุยไม่ถึงสิบนาที ก็ให้เธอกลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว เงินที่เธอให้นายน่ะ เอามา ไม่ใช่แล้ว เงินแค่นี้ นายยังจะมาแย่งกับฉันอีก แต่นายก็ระวังไว้หน่อยละกัน สาวน้อยคนนี้ฉลาดมาก เธอคงมีความรักอีกเยอะ ไม่ได้บอกนาย และถ้านายอยากจะสืบข้อมูลของเธอแบบจริงจัง ฉันบอกได้เลยว่าเธอจะหนีนายไปและไม่มาพบนายอีก อ๋อ จริงสิ นายยังไม่ได้บอกสาวน้อยเรื่องขาของนายอีกหรอ ให้ฉันบอกเอาไหมล่ะ เลี่ยวเฮาเซียน ฉันสามารถยกเลิกการเที่ยวของนายได้นะ
ไม่นะ อย่า ฉันจะไม่พูดมากแล้ว
วันถัดมา วันหยุด
ลูกนี่นะ หวัดยังไม่หายสนิท วันนี้ก็เป็นวันหยุด ลูกจะรีบร้อนไปไหนหรอ หนูมีนัดไปติวที่บ้านเพื่อนค่ะ เดี๋ยวหนูก็กลับมาแล้ว หนูไปนะ ฟู่ซื่อหันยอมติวให้ฉัน ฉันก็จะคว้าโอกาสนี้ไว้ สอบให้ได้คะแนนดีๆ จะได้ไม่เจอกับหลินเจ๋ออีก โอกาสดีๆแบบนี้ คงจะไม่มีอีกเป็นครั้งที่สองอีกแล้ว อี พี ที่สี่สิบสอง หนึ่งชั่วโมงต่อมา ตึกตี้จิ้งต้าซา ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นห้องนี้นะ ฟึบ สวัสดี เอ๊ะ ประตูเปิด แฮะแฮะ เออ ฉันกำลังเคาะประตู
เธอมาทำไม
บ้าน่า ฟู่ซื่อหันเป็นผีหรือไง มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมด เอ๊ะ ฉันมาตามนัด มาให้คุณสอนหนังสือ กินยาแล้วนี่ ทำไมจู่ๆก็ปวดหัวล่ะ อึ๊บ ปวดหัวจัง ไม่ ฉันห้ามหมดสติต่อหน้าเขา ฝึบ เอ๊ะ ทำไมไม่เจ็บ ไม่ใช่ว่าฉันล้มที่พื้นหรอ
เธอเป็นไข้ ก็ยังจะฝืนมาอีกหรอ
กรี๊ด ฉันล้มอยู่บนตัวของฟู่ซื่อหาน เออ ฟู่ซื่อหาน คุณปล่อยฉันก่อน เอ๊ะ เขาพิการอยู่ไม่ใช่หรอ ทำไมถึงมีเรี่ยวแรงเยอะขนาดนี้ล่ะ
เธอคิดว่าฉันทำมาจากเหล็กหรอ เรื่องติวเอาไว้ก่อน แล้วเธอก็พักที่บ้านฉันสักคืนค่อยกลับ
ฉันมาเพราะติวนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว คุณก็ปล่อยฉันกลับบ้านเถอะ ฟู่ซื่อหานปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ฟึบ อืม อืม เจ้าบ้านี่จูบฉันเหรอ
ถ้าเธอยังจะเรียน ฉันก็จะจูบจนกว่าเธอจะเชื่อฟัง
แฮะแฮะไม่ต้องมาแกล้งฉัน ฉันจะฟังที่คุณพูดจบไหม อืม จูบแรกของฉัน ไม่มีอีกต่อไปแล้ว หรือฟู่ซื่อหานจะย้อนเวลากลับมา เลยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะ
<laughs> มาที่ห้องนอนฉันก่อน เดี๋ยวหมอก็มาแล้ว และถ้าเธอเป็นเด็กดี พรุ่งนี้ฉันจะปล่อยเธอกลับบ้าน
เอ๊ะ เจ้าบ้านี่ ผู้หญิงที่ดีจะไม่ทะเลาะกับผู้ชาย
สิบห้านาทีต่อมา คุณหนูคนนี้มีไข้สูงครับ แต่เพราะก่อนหน้านี้เธอได้กินยาไปแล้ว จึงไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่พักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวผมจะเอายามาให้ครับ
ดูเหมือนว่าฉันจะต้องนอนที่นี่คืนนึง คงต้องบอกแม่ว่ามาค้างที่บ้านเพื่อน ถ้าแม่รู้ว่าฉันอยู่กับเขา แม่ต้องเป็นห่วงฉันมากแน่ๆ
เหม่ออะไรอีกแล้ว กินยาซะ ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำก็คือ นอนหลับพักผ่อน
อืม ขอบคุณค่ะ ฟู่ซื่อหาน เหตุผลที่คุณช่วยฉัน มันคืออะไรกันแน่ ทำไมฉันยิ่งเจอก็ยิ่งดูคุณไม่ออก ช่างเถอะ ตอนนี้ขอแค่หายดี เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน
สามทุ่ม
ฟึบ อี พี ที่สี่สิบสาม ฟึบ
ในเวลาเพียงไม่กี่อาทิตย์ จะสามารถทำให้นิสัยของคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้จริงๆหรอ
ฟึบ
อินเซียงเซียง ยิ่งเธอคิดอยากหนีจากฉัน ฉันก็ยิ่งไม่อยากให้เธอหลุดมือของฉันไปได้ ไม่รีบ เรายังมีเวลาอีกเยอะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งต่อมา อืม นี่ฉันหลับไปนานขนาดไหนกัน
ตื่นแล้วหรอ ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
เอ๊ะ กลางดึกสี่ทุ่มครึ่ง
ฉันว่าจะปลุกเธอพอดี บนโต๊ะมีโจ๊กอยู่ กินตอนร้อนๆเลย
ขอบคุณค่ะ ปกติฉันเป็นคนหลับไม่สนิท แต่พอมานอนห้องของเขา ฉันกลับเผลอหลับไปตั้งนาน
ที่เธอมาติวเกี่ยวข้องกับหลินเจ๋อไหม
เกี่ยวสิ ฉันก็อยากจะอยู่ให้ไกลๆจากสารเลวนั่น ทางที่ดีคือไม่เจอกันอีก
ถ้าครั้งนี้ฉันช่วยเธออีก เธอก็จะติดหนี้บุญคุณฉันสามครั้ง คิดได้หรือยังว่าจะตอบแทนยังไง
เอ๊ะ ไอ้นี่ ฉันพูดแค่ขอบคุณไม่ได้หรอ
คุณชาย ผมเอาชุดของคุณหนูอินมาแล้วครับ เอาให้เธอเปลี่ยนและยกเลิกงานเลี้ยงทั้งหมดในคืนนี้ ครับ
เดี๋ยวนะ นี่เป็นห้องนอนของคุณ แล้วคุณล่ะ จะนอนที่ไหนกัน อุ๊บ ซวยแล้ว นี่ฉันโง่อีกแล้วหรอ ห้องของเขาออกจะเยอะ ฉันกลับห่วงว่าเขาจะไม่มีที่นอนเนี่ยนะ
ดีนะที่เธอเตือน ไม่งั้นฉันคงลืมไปแล้ว งั้นคืนนี้ก็นอนด้วยกันแล้วกันนะ
เอ๊ะ What นอนกับฉันเหรอ
คุณหนูอิน ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณชายได้ถ้าคุณปฏิเสธ ผลที่ตามมาคงไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับ
แม่ช่วยภาวนาให้หนูผ่านพ้นคืนนี้ไปได้ด้วยเถิด
หนึ่งชั่วโมงต่อมา
ตอนนี้ฉันกำลังเผชิญหน้าอยู่กับเรื่องที่น่ากลัว เป็นแบบนี้แล้ว ฉันจะหลับนอนได้ยังไง แต่บ้านี่มองดูดีๆแล้ว ขนตาของเขางอนสวยมาก
ทำไม นอนไม่หลับหรอ
เอ๊ะ เออ ขอบคุณที่ดูแลฉันอย่างดี แต่ฉันจะไปนอนที่โซฟาดีกว่า
ฟึบ ถ้าเธอยังดิ้นไปดิ้นมาอีก ฉันจะให้เธอตอบแทนฉันเดี๋ยวนี้
อี พี ที่สี่สิบสี่ รู้แล้ว ราตรีสวัสดิ์ คุณก็รีบนอนนะ แต่บ้านี่ ฉันไม่ควรประมาทเขาเลย
เช้าวันต่อมา
เอ๊ะ นี่ฉัน
เธอเข้าใกล้ฉันขนาดนี้ คงไม่ผิดหรอกถ้าฉันคิดว่าเธอต้องการอ้อมกอดอบอุ่นน่ะ
เอ๊ะ ฉัน ฉันอยู่ใกล้เขาขนาดนี้ได้ไงกัน แถมยังตื่นมาอยู่ในอ้อมกอดของเขาอีก คุณ คุณต่างหากที่เข้าใกล้ฉันน่ะ จบแล้ว ขายหน้าชะมัดเลย
รบกวนเธอหันหลังดูด้วย ฉันอยู่แค่หนึ่งในสามของเตียงเองนะ
เอ๊ะ
ฟึบ
ขอโทษนะ ฉันไปอาบน้ำก่อน ไปละ
ฮึ กระต่ายน้อยตัวนี้ วิ่งเร็วดีนี่ สองชั่วโมงต่อมา
เช้านี้อันตรายจริงๆ ตัวของฉันแนบติดกับเขา ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่น คนคนนั้นคงจะได้ช็อกตายไปแล้วแน่ๆ
เธอพูดงึมงำอะไร
เออ ฉันพูดว่าอาหารเช้าอร่อยมากค่ะ ก็ได้กินอาหารแพงๆตั้งแต่เช้า จะไม่อร่อยได้ยังไง ฟู่ซื่อหาน ขอบคุณที่คุณดูแลฉัน ฉันพักที่นี่มานานแล้ว ถึงเวลาฉันต้องกลับบ้านแล้วนะ เฮ้ย คนคนนี้คงไม่ปล่อยฉันไปแน่ๆ ฮึ ดูแล้วน่าจะใช้แผนอะไรอีก
ให้ชูเหอไปส่งไหม
เอ๊ะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เออ ไม่ต้องหรอก
งั้นก็เดินทางปลอดภัยนะ
เอ๊ะ นี่ไม่ใช่การรักษาระยะห่างแบบที่ฉันต้องการหรอกหรอ แต่ทำไมหัวใจของฉันถึงได้ทรมานถึงขนาดนี้ล่ะ ที่เขาทำดีกับฉัน บางทีอาจจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาก็ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติก่อน ฉันก็ไม่ควรมีความสัมพันธ์ดีๆกับใครทั้งนั้น ช่างเถอะ ตอนนี้ไม่มีเวลามาคิดเรื่อยเปื่อย อย่าลืมเป้าหมายในการเกิดใหม่ครั้งนี้ วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของแม่กับอินอี้หมิง ห้ามเกิดข้อผิดพลาดเด็ดขาด
คุณชายก็คงจะแสดงความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ต่อคุณหนูอินไม่เป็นสินะ
ถ้าจะให้ใกล้โทรศัพท์ของอินอี้หมิงแบบไม่มีพิรุธ คงต้องใช้วิธีให้เขาออกห่างจากมือถือได้นานที่สุด สวัสดีค่ะ มียาระบายไหมคะ เออ ขออภัยจริงๆค่ะ เรามีกฎว่าถ้าคุณอยากซื้อจะต้องบอกเหตุผลมาก่อนนะคะ
โอ้ ก็ว่าใคร นี่ไม่ใช่คุณหนูอินเหรอ ซื้อยาระบายหรือว่าเธอท้องผูกล่ะ ตอนนั้นฉันคิดบ้าอะไรถึงไปช่วยผู้หญิงอัปลักษณ์คนนี้ วันนี้อยู่ในที่สาธารณะ ฉันจะต้องทำให้เธอขายหน้าให้ได้
อี พี ที่สี่สิบห้า นั่นก็ดีกว่าขี้มูกที่ไหลย้อยๆของนายแล้วกัน
เอ๋ อินเสียงเสียงเธอ
ท้องไส้ฉันไม่ค่อยดี คุณช่วยออกยาให้ฉันสักสองห่อก็พอค่ะ อีกอย่างขอยาแก้หวัดด้วย เพื่อนฉันไม่มีเงิน ฉันก็คงต้องช่วยเขาจ่ายก่อน เอ่อ ทั้งตัวของผู้ชายคนนี้มีแต่ของแบรนด์เนม จะไม่มีเงินได้ยังไงกัน
อะไรกัน ถ้าไม่ใช่เพราะกระโดดไปช่วยเธอ ฉันคงไม่เป็นหวัดหรอก นี่ แม่คนแรงควาย นายน้อยอย่างฉันมีเงิน แต่เห็นแก่ที่เธอซื้อยาแก้หวัดให้ฉัน เรื่องระหว่างเรา ฉันก็จะปล่อยไป เธอ เอ๋
คุณผู้ชายคะ คุณผู้หญิงคนนั้นจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ไปเลยค่ะ ฟู
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นางผู้หญิงบ้า เธออย่าลืมสิว่าฉันเป็นคนช่วยชีวิตเธอนะ
อุ๊ย ฉันนึกว่านายกำลังอธิบายให้เจ้าของร้านร้านฟังอยู่นะสิ ว่าไง จะเอายาอยู่เปล่า
อินเสียงเสียง เธอนี่มันจริงๆเลย ฉันเป็นถึงผู้มีพระคุณของเธอนะ
ฟึบ ใช่ใช่ ผู้มีพระคุณของฉัน ฉันกลับละ
นี่ ฉันว่าผู้หญิงอย่างเธอ
ชูเป่ยเย่ ขอบคุณที่นายช่วยฉันที่สระว่ายน้ำนะ
ฮะ
ขอให้นายหายไวๆล่ะ ฉันไปละ
ฮึ คิดว่าใช้คำพูดหวานๆใส่ฉันแล้วฉันจะคล้อยตามหรือไง ฉันไม่หลงกลเธอหรอก
ตอนเที่ยงตระกูลอิน แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วเหรอลูก วันนี้เป็นวันพิเศษป้าหลี่เลยย้ายโต๊ะมาที่ห้องรับแขกนะจ๊ะ มามามากินข้าวกัน
อุ๊ย คุณหนู กลับมาเสียทีป้ากับคุณนายเป็นห่วงมากเลยรู้ไหม ฮึ ที่ยังเรียกว่าคุณหนูเพราะเอาใจหรอก ไปทั้งคืนไม่ยอมกลับบ้านคงไปคลุกอยู่กับผู้ชายที่ไหนสักที่
ป้าหลี่ หนูอยากกินลูกผีผา ถ้าไม่มีในบ้านรบกวนป้าออกไปซื้อให้หน่อยนะคะ
เอ่อ คุณหนู ฤดูนี้ผีผาน่าจะยังไม่ออกนะคะ นางเด็กบ้านี่ ไม่ใช่ว่าหาเรื่องลำบากใจให้ฉันหรอ เทียบนิสัยกันแล้ว สู้คุณหนูซินเทียนที่เป็นเด็กดีไม่ได้เลย ปั้ง
ทำไม คุณไม่อยากไปหรอ แต่ป้าก็ทำงานมานานแล้ว คงจะเหนื่อยมามากแล้วสินะ หรืออยากให้ป้ากลับบ้านเกิด ป้าคิดว่ายังไง เออ นี่ ป้านึกออกแล้ว จู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่ามีร้านหนึ่งที่ยังขายอยู่ ป้าจะไปซื้อมาให้เดี๋ยวนี้แหละ แม่คะ กินเยอะๆนะคะ เฮ้อ นางบ้านี่ ตั้งแต่กลับจากงานหมั้นมาก็เอาแต่หาเรื่องฉัน ฮึ รอให้คุณนายเจียงกับคุณหนูอินเข้ามาในบ้านได้ แกจะรู้สึกหนาว สิบนาทีต่อมา เซียงเซียง ป้าหลี่แก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูเพิ่งไปดูเขาไปแล้วค่ะ แม่จะไม่เป็นห่วงได้ยังไงกัน อีกอย่างลูกเตรียมของเสร็จแล้วหรือยัง อันตรายไหม แม่คะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน แถมวันนี้เป็นวันครบรอบงานแต่ง พอดี พอกลางคืนหนูจะเอายานี้ใส่ลงไปในเครื่องดื่มของอินอี้หมิง ขอแค่ถ่วงเวลาอินอี้หมิงไว้ได้ แผนก็สำเร็จแล้วค่ะ ถ้าหนูเดาไม่ผิดตอนนี้อินอี้หมิงคงอยู่กับสองแม่ลูกนั่น เขากับเจียงเสี่ยวเย่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ตราบใดที่อินอี้หมิงยังไม่ออกไปจากบ้าน พวกเราก็ไม่สามารถอยู่อย่างมีความสุขได้ ดังนั้นแม่ก็แค่คุยกับอินอี้หมิงตามปกติและพยายามดึงดูดความสนใจเขา ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนูเองค่ะ อืม เซียงเซียง รู้แล้วน่า รีบกินเร็วๆ เนื้อไก่ที่ลูกชอบจะเย็นหมดแล้วนะ อืม เห็นลูกพยายามขนาดนี้แล้ว ฉันก็ต้องพยายามด้วยอีกคน
แม่คะ อาหารเต็มปากหนูแล้วเนี่ย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินจีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ